บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิร์ลวาจำกัดบริษัทขายตรงน้ำดีสัญชาติไทยดำเนินธุรกิจด้วยนโยบาย5ดีคือบริษัทดีสินค้าดีทางการตลาดดีบุคลากรดีและระบบฝึกอบรมดีโดยมุ่งเน้นเพื่อให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จบริษัทดีเน็ตเวิร์กเชื่อมั่นและวางใจบริษัทคินยากุประเทศไทยจำกัดโรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำเป็นผู้ดูแลและควบคุมการผลิตเคนยากุูผ่านการรับรองมาตรฐาน สากล GMP HACCP ISO 9001 า,ลาและเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันซึ่งกระบวนการการผลิตที่เราให้ความสําคัญเป็นอันดับหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าผู้บริโภคและสมาชิกของบริษัท d ีเนสเวิร์กเวิร์ลมั่นใจได้ว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีมีคุณภาพปลอดภยัยและเสริมสร้างสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกริจินดีนะคะเป็นอาหารเสริมที่คลองใจผู้บริโภคมามากกว่า11ป e ีแล้วค่ะด้วยอาหารเสริมตัวนี้นะคะช่วยในการบำรุงร่างกายแบบองค์รวมค่ะมีสารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันโดยมีการผสมผสานกันนะคะระหว่างแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนตะวันออกนั่นเองสูตรตำรับนะคะเราได้มีการศึกษาวิจัยเป็นอย่างดีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและดูแลร่างกายแบบองค์รวมได้จริงค่ะ สารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันนะคะตัวแรกเนี่ยประกอบด้วยสารสกัดมาตรฐานจากโสมซึ่งตัวเขาเองนะคะเป็นสารที่เป็นอะดัปโตเจนหรือว่าสารปรับสมดุลน,นั่นเองโดยตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นความดันและเป็นเบาหวานค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากเห็มลิ้นจืเจอและสารสกัดจากถังเช่านะคะซึ่งสม,มุนไพรทั้ง3ชนิดนี้นะคะถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นและอายุยืนขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะคะยังมี l o ยเยอร์เจลนะคะเป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินจากธรรมชาติมีสารสก,กัดจากเมล็ดอง,งุ่นสารสก,กัดจากเกลือสนและมี e อลซิสเจลีนไฮโดรคอ i ์ได์ ol ol ide, ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณสูงมากนะคะที่ช่วยในการบำรุงเรื่องของร่างกายของเราให้ผิวพรรณดีขึ้นขาวขึ้นและดูมีสุขภาพดีค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเบต้ากูแคน นะคะที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและสุดท้ายนั่นคือแคลเซียมแอสคอเบตซึ่งจะได้ทั้งวิตามินซีและได้ทั้งแคลเซียมในการบำรุงกระดูกนั่นเองดังนั้นโดยภาพรวมแล้วโบริจินดีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายแบบองรวมที่ช่วยบำรุงอวัยวะทั้ง5าของเราหรืออุจจารนั่นคือหัวใจตับไตม้ามปอดให้ทำงานเป็นปกติเมื่อร่างกายเราดูแลภาพรวมได้ดีขึ้นแล้ว จะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคต่างๆได้ค่ะ